นายจะบีบให้ฉันลาออกจนได้เลยใช่ไหม หญิงสาวหมดความอดทนเธอหันมาหาเขาด้วยใบหน้าที่บูดบึ้งโชคดีที่กับข้าวถูกนำใส่จานหมดแล้วไม่อย่างนั้นคงไหม้ขาหม้อขากระทะเป็นแน่ ใครบีบเธอฉันก็ถามดีๆ แล้วเขาก็เผยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่กลับทำให้เขาดูมีเสน่ห์อย่างเหลือร้าย ฉันไม่ได้โง่นะทีม ก็รู้ว่าไม่ได้โง่ แล้วจะยังทำงานที่นั่นต่อไปเพื่ออะไร ฉันไม่ได้ห้ามเธอทำงานสักหน่อย สำนักงานทนายความอื่นมีตั้งเยอะแยะ แต่ถ้าเธอไม่ยอมลาออก สักวันไม่แน่ว่าไอ้หน้าจืดมันอาจจะออกเองก็ได้ นายจะทำอะไร คราวนี้อาคิราเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ออกมาจากตัวของชายหนุ่มเธอไม่ได้เห็นหน้าตาอำมหิตของเขามานานแล้ว แต่เพียงครู่เขาก็กลับมาเป็นผู้ชายอ่อนโยนเช่นเดิม ฉันพูดจริงนะเอแคลร์ ลาออกเถอะฉันอยากมีลูกแล้ว เกี่ยวอะไรกับฉันเล่า หัวข้อสนทนาที่เปลี่ยนอย่างกระทันหันแถมยังเป็นเรื่องลูกอีก จึงทำให้อาคิราเกิดอาการติดขัดในช่องเสียงและแน่นอนหัวใจของเธอ ถ้าไม่มีกับเธอแล้วจะให้ฉันไปมีกับใคร เขาย้อนถามแต่มีหรือหญิงสาวจะยอม ก็ไปมีกับพวกสาวๆของนายไง เธอก็รู้ว่าฉันไม่มีใครแล้ว อาคิราเม้มปากแน่นเรื่องนั้นเธอพอรู้อยู่บ้างว่าตั้งแต่เริ่มไปคู่มั่นกับมาลอของเขาธีรวัฒน์ก็ไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนไหนอีกเลย ยังไม่ทันที่เธอจะได้คิดอะไรมากชายหนุ่มก็เดินอ้อมเคาน์เตอร์ครัวเข้ามาหาเธอแล้วจับมือทั้งสองเอาไว้เบาๆเอแคลร์ ถึงฉันจะยังไม่รู้ว่ารักเธอหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือฉันชอบเธอมาก มากพอที่ฉันรู้สึกยินดีกับการแต่งงานในครั้งนี้ มากพอที่จะอยู่กับเธอในอีกหลายสิบปีข้างหน้า มากพอที่ฉันอยากจะสร้างครอบครัวกับเธอ ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันจริงใจแล้วก็จริงจังด้วย อาคิราตะลึงงัน ตากลมโตกระพริบปริบๆมองหน้าเขาเหมือนคำถามปริศนาที่แก้ไม่ออก ไม่คาดคิดว่าในชีวิตนี้จะได้ยินเขาบอกว่าชอบตัวเอง นะเอแคลร์ เราเลิกทะเลาะกันเลิกเล่นแง่กันเถอะ ฉันอยากสร้างครอบครัวที่มีความสุขกับเธอ เขามองเธอด้วยสายตาหวานเชื่อมปนออดอ้อนซึ่งเธอไม่เคยได้เห็นมาก่อน เธอจะเชื่อเขาได้จริงๆเหรอ ธีรวัฒน์เป็นคนเจ้าเล่ห์ที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เธอเคยเจอมาเขาอาจจะหลอกเธอก็ได้ แต่จะหลอกไปเพื่ออะไรล่ะ คำถามมากมายผุดขึ้นในสมองจนอาคิรามึนงงไปหมด เธอไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรต่อจึงจะเป็นการดีที่สุด เธอเคยรักฉันไม่ใช่เหรอ ใช่เธอเคยรักเขาและยังคงรักอยู่ ใช่ หญิงสาวตอบเสียงเบา ก้มหน้าลงอย่างเขินอาย แต่ชายหนุ่มกลับแย้มยิ้มพึงพอใจ แล้วทำไมต้องคิดมากด้วย แบบนี้ดีกว่าตั้งเยอะ พูดไม่ทันจบธีรวัฒน์ก็คว้าตัวหญิงสาวเข้ามากอด อาคิราตกใจเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็หยุดยืนนิ่ง เพราะเริ่มเคลิ้มไปกับคำพูดของเขา แต่แล้วจู่ๆเธอกลับพูดขึ้นว่า แล้วถ้านายเกิดไปรักคนอื่นขึ้นมาล่ะ ชายหนุ่มคลายวงแขนเพื่อมองคนพูดให้เต็มตา คิ้วหนาของเขาเริ่มขมวดเป็นปม ทำไมถึงพูดแบบนั้น ก็นายบอกเองว่าไม่รู้ว่ารักฉันหรือเปล่า ตอนนี้นายอาจจะชอบฉัน เราแต่งงานกัน ต่อไปเรามีลูก แต่ถ้าวันหนึ่งข้างหน้านายเกิดรักผู้หญิงอีกคนขึ้นมาจริงๆ แล้วฉันจะทำยังไง ธีรวัฒน์พูดไม่ออก เพราะความจริงก็เป็นอย่างที่อาคิราว่า เขายังไม่รู้ว่าเขารักเธอจริงๆหรือเปล่า รู้แต่ว่าเขาชอบเธอ ชอบใช้เวลากับเธอ ชอบมองดูเธอทำกับข้าว ชอบเวลาที่ปากของเธอจะขมุบขมิบเวลาครุ่นคิด ชอบความฉลาดของเธอ ชอบที่เธอมีแต่ความจริงใจให้เขา แต่รักนั่นเหรอ เขาจะรู้ได้ยังไงว่ารักหรือเปล่า ในเมื่อความรักคืออะไรเขาเองยังไม่รู้เลย เอาเป็นว่าฉันจะเลิกทะเลาะกับนาย แล้วเราก็ลองคบกันดู ถ้าภายในปีนี้นายยังบอกไม่ได้ว่ารักฉันหรือเปล่า เราก็หย่ากัน แล้วถ้าเกิดรักล่ะ รักก่อนแล้วค่อยมาพูดกันใหม่เถอะ หญิงสาวกล่าวพร้อมมองค้อน แต่เมื่อสบตาที่สดใสของเขา ร่างของเธอก็เริ่มอ่อนระทวยอีกแล้ว ไหนจะยังอยู่ในอ้อมแขนของเขาอีก อากิราถอนหายใจเฮือกหนึ่ง เธอนี่มันไปไหนไม่รอดจริงๆ ดี ฉันจูบเธอนะ เฮ้ย หญิงสาวร้องเสียงหลง รีบเอามือดันหน้าผากที่ยื่นเข้ามาฉับพลัน เธอชอบไอ้คนหื่นตลอดเวลาแบบนี้ได้ยังไงกันนะ จะห้ามทำไมก็คบกันแล้วนี่ ก็เพิ่งจะตกลงกันเมื่อกี้ นี่จะหาเศษหาเลยกับฉันแล้วเหรอ ใช่ที่ไหนแสดงความรักต่างหาก แล้วชายหนุ่มก็ไม่ปล่อยให้คนที่กำลังโวยวายได้เอ่ยปากอีก เขาจับดวงหน้าน่ารักให้หันมาหาเขา แล้วก็จัดการจุมพิตอย่างที่ใจต้องการทันที ในตอนแรกเธอก็ขัดขืน แต่ไปไปมามาก็เคลิ้มกับรสจูบของเขา ด้วยความชำนาญที่เหนือชั้นกว่ามาก เพียงไม่นานเขาก็ทำให้เธอจูบกลับมาเช่นเดียวกัน เมื่อเห็นว่าคนในอ้อมกอดกำลังเคลิ้มได้ที่ มือปลาหมึกของเขาก็ซุกซนอยู่แถวๆต้นขาขาวๆใต้กระโปรงของเธอ ทีม อารมณ์พิศวาสหายไปในพริบตาเมื่อหญิงสาวตบเข้าที่มือหนา ธีรวัฒน์ยกมือออกมาด้วยความเจ็บ ฉันเพิ่มเงื่อนไขอีกข้อ เราจะไม่มีอะไรกันในหนึ่งปีนี้ อากิรากล่าวพร้อมกับชี้นิ้วใส่หน้าเขา คนตัวโตมองมาราวกับเธอทำเขาหัวใจสลาย ถึงจะน่าสงสารแค่ไหน เธอก็ไม่ยอมเขาเรื่องนี้แน่ๆ แต่ฉันเป็นผู้ชายนะเอแคลร์ ไม่ใช่ปัญหาของฉัน แต่ถ้านายหื่นมากนะก็หัดไปนั่งสมาธิซะ ธีรวัฒน์มองร่างสมส่วนของหญิงสาวที่เดินไปวางกับข้าวบนโต๊ะตาละห้อย ดูท่าว่าปีนี้จะต้องเป็นปีที่ทรหดสำหรับเขาแน่ๆ